สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ก่อนจะนอน สามคำนี้กลั้นใจท่อง ศักดิ์สิทธิ์มาก พลิกชีวิตดีขึ้นทันตา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ไตรสรณคมมีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณ คือในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุภาพให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจาระลึกถึงไตรสรณคม แล้วก็เป็นพระภิกษุได้อย่างสมบูรณ์ ตามหลักการสอนกรรมฐานของหลวงปู่ดูนั้น การบริกรรมนี้เรียกว่าการทำงานของจิต เนื่องจากว่าจิตของคนเรานั้นจะสนองทันทีในการคิดวุ่นวาย สับสน ปรุงแต่ง เมื่อมีการปรุงแต่งแล้ว จิตของเราก็จะหาความสงบสุขไม่ได้ การกำหนดฐานของจิตให้กำหนดไว้ที่หน้าผาก หรือระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง ตามหลักของวัดประดู่ทรงธรรม และของสมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อนวัดพลับ ถือว่าเป็นฐานที่เจ็ด ซึ่งตามหลักท่านวางไว้ถึงเก้าฐาน โดยฐานต่าง โดยฐานต่างๆเหล่านี้เป็นเสมือนทางผ่านของลมหายใจที่ไปกระทบเหมือนกับหลักของอานาปานสติ ฐานทั้งเก้าฐานที่กำหนดไว้มีดังนี้ ฐานที่หนึ่งอยู่ต่ำกว่าสะดือคือหนึ่งนิ้ว ฐานที่สองอยู่เหนือสะดือหนึ่งนิ้ว ฐานที่สามอยู่เหนือทรวงอก หรือที่ตั้งของหทัยวัตถุ ฐานที่สี่อยู่ที่คอหอย หรือตรงกลางรูปกระเดือก ฐานที่ห้าอยู่ท้ายทอยเรียกว่าโคตรภูยาน ฐานที่หกอยู่ตรงกลางกระหม่อม ฐานที่เจ็ดอยู่กึ่งกลางหน้าผากเรียกว่าอุณาโลม หรือทิพยศูนย์ระหว่างคิ้ว ฐานที่แปดอยู่ระหว่างตาทั้งสองข้าง ฐานที่เก้าอยู่ที่ปลายจมูก หลวงปู่ท่านบอกว่าการที่ให้ตั้งจิตไว้ตรงตำแหน่งกลางหน้าผากที่เดียวในเบื้องต้นนั้น ก็เพื่อจะได้ไม่ไปพะวงกับลมหายใจ ซึ่งอาจทำให้จิตใจวอกแวกในขณะที่ปฏิบัติ สำหรับผู้ที่เริ่มภาวนาบางราย แต่ฐานสำคัญที่ท่านเน้นก็คือฐานที่หก ตรงกลางกระหม่อม ท่านว่าฐานจริงๆอยู่ตรงนี้ แต่จะต้องให้มีความชำนาญในทางสมาธิเสียก่อน จึงค่อยเอาจิตไปตั้งที่ฐานนี้ เพราะจะมีกำลังมาก สำหรับฐานที่หน้าผากนั้น เคยถามกับหลวงลุงลำใหญ่ที่วัดสะแก ว่าทำไมหลวงปู่ให้ตั้งจิตตรงหน้าผาก หลวงปู่ท่านตอบแบบยิ้มยิ้มว่ามันง่ายดี อนุมานว่าถ้าภาวนาให้ถูกจุดฐานนี้จะทำให้จิตใจสงบได้ง่าย วิธีการภาวนาคือให้ใจเสมือนกับที่เราคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ในที่นี้ให้นึกถึงจุดเดียว คือคำภาวนา เหมือนกับเราคิดเลขในใจทำนองนั้น ทำใจเฉยๆ ไม่ต้องคาดคั้น คิดเดา หรืออยากเห็นนั่นเห็นนี่ เพราะเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นนิวรณ์ทั้งสิ้น หน้าที่เรื่องงานของเราในที่นี้คือภาวนาไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ มีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอรับเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก ซึ่งจะขอขยายความเทียบตามหลักของวิสุทธิมรรคคัมภีร์ที่รจนาโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ดังนี้ คำภาวนาที่ให้ภาวนา คือให้เรามีจิตระลึกถึง ภาษาพระหมายถึงพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติกรรมฐาน ทำใจให้มีการเคารพเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ อันจะเป็นกรรมฐาน ที่ทำให้ผู้มีศรัทธาจริต หรือมีความเชื่อเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย อานุภาพภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หลวงพ่อเคยถามสมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมวัดสุทัศน์ว่า ผู้ที่ภาวนาไตรสรณคมเป็นนิจศีล ก่อนตายนึกถึงไตรสรณคม แล้วจะไปสวรรค์ได้หรือไม่ สมเด็จท่านตอบว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสันติ อบายภูมิปะหาย มนุสสานัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติ แปลว่า บุคคลบางจำพวก หรือบุคคลใดมาถึงพระพุทธเจ้า เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ได้ไปอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นของมนุษย์นี้แล้ว จักไปเป็นหมู่แห่งเทพยดาทั้งหลายดังนี้ ข้อความนี้อ้างอิงมาจากสมัยที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์หนุ่มห้าร้อยรูป ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน ใกล้กรุงกบิลพัส เทวดาทั้งหลายต่างมาดูและกราบนมัสการ พร้อมกับกล่าวคาถานี้ หลวงปู่ทวด พลังมีอยู่ทั่วไปไม่ว่าพลังงานความร้อนแสงเสียง แต่นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่ง คือพลังจิตของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆ คือบารมีของท่าน ถ้าจะให้วิเคราะห์ถึงคำภาวนานี้แล้ว ไตรสรณคมมีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณ คือในสมัยที่พระพุทธองค์มีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุภาพ ให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจา ระลึกถึงไตรสรณคม แล้วเป็นพระภิกษุได้อย่างสมบูรณ์ อานุภาพการภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในปัจจุบันท่านกล่าวว่า สรณะทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มิได้เสื่อมสูญ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานหายไป แต่ยังปรากฏแก่ผู้ที่ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่กลางป่าหรือกลางเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามยังปรากฏแก่พวกเขาทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริง เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้อย่างแน่นอนทีเดียว ข้อความนี้ได้แสดงไว้ในอุณหสวิชัยสูตร ที่พระพุทธองค์เทศโปรด สัปปติตะเทพบุตร เมื่อถึงการที่ต้องจุติจากสวรรค์ เพราะหมดบุญ ทรงรู้ด้วยพระญาณว่าเทพบุตรองค์นี้ได้ทำแต่ความชั่ว แต่ก่อนมรณะมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เพียงชั่วขณะทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่เมื่อได้ดีแล้วก็ลืมความดี ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ความชั่ว ทำแต่สิ่งไร้สาระ ถ้าสิ้นชาตินี้ไปแล้ว จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกอีกหลายร้อยชาติ ถ้าเราเทศเรื่องธรรมจักรจะรับไม่ได้ จึงเทศเรื่องนี้ เมื่อเทพบุตรได้ฟังเทศแล้ว ก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิได้อย่างแน่นอน พระสูตรนี้แปลเป็นไทยได้ว่า พระธรรมเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถชนะซึ่งความร้อนอกร้อนใจ อันเกิดแต่ภัยต่างๆ จะเว้นจากอันตรายทั้งหลายได้แก่ อาญาของพระราชา เสือสาง นาคยาพิษ ภูตผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงกาลที่จะตาย แล้วก็จะพ้นไปด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ตนน้อมเอามาเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือนั้น จึงนิยมเอาพระสูตรนี้มาสวดในงานต่ออายุจนกระทั่งปัจจุบันนี้ มีลูกศิษย์นั่งสมาธิและเห็นหลวงปู่ทวดท่านกล่าวว่า ไตรสรณคมเป็นรากแก้วของพระศาสนา พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะเข้ามาบวช ถือเป็นสมมุติสงฆ์ เมื่อแสวงหาสัจธรรมจนบรรลุมรรคผล ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเรียกว่าพระธรรม พระองค์ได้พุทโธคือผู้รู้ กลายเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้รู้ธรรมตามที่สอนก็กลายเป็นพระอริยสงฆ์สืบต่อๆกันมา ทำให้ศาสนาไม่สูญหายไป หลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาปิ้ง จังหวัดเลย ศิษย์องค์สำคัญของพระอาจารย์มั่นท่านได้เล่าว่า หลวงปู่บุญชินวังโส บวชเป็นพระ มีทหารกองหนุนไปเห็นบึง มีทหารกองหนุนไปเห็นบึงแห่งหนึ่ง มีลักษณะกว้างขวาง เป็นที่แรงผีหวงห้าม ใครว่ายลงไปเป็นดิ้นตาย แต่เนื่องจากทหารมีความจำเป็น ต้องการได้พื้นที่ในบริเวณนั้น จึงไปหาอาจารย์บุญ ท่านบอกเอาไว้ว่า ให้พาลูกเมียมารับไตรสรณคม เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผีทำอะไรไม่ได้ เกรงกลัว ลูกกษัตริย์ ใครๆจะเบียดเบียนไม่ได้ เดี๋ยวถูกตัดศีรษะ เมื่อรับแล้วก็ปรากฏว่าไม่เป็นอะไร นั่นแสดงให้เห็นอานิสงส์ของการรับไตรสรณคม ว่ามีอานุภาพถึงเพียงนี้ แล้วถ้าภาวนาอยู่เสมอ จะได้อานิสงส์มากเพียงใด
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ